ปัจจุบันมนุษย์เรากำลังเผาผลาญทรัพยากรธรรมชาติอย่างไม่หยุดไม่ว่าจะเป็นทั้งป่าไม้ที่ถูกตัดหายไปทุกวินาที น้ำแข็งขั้วโลกกำลังละลาย อุณหภูมิโลกสูงขึ้นเรื่อยๆ สัตว์หลายสายพันธุ์ก็เริ่มสูญพันธุ์ไปแล้ว และที่แย่ที่สุด สงครามบนโลกเราก็เกิดขึ้นมาไม่หยุด และมันก็ได้ทำลายทุกอย่างไปอยู่ตลอดเวลา คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่ามานี้ มันไม่เคยหยุดยั้งให้เราคิดเปลี่ยนแปลงได้สักครั้งเลยครับ และทุกอย่างที่ว่ามานี้มันก็กำลังบ่อนทำลายโลกของเราไปอย่างรวดเร็ว และในอนาคตปัญหาต่างๆ ก็จะตามกลับมาเล่นงานเราในรูปแบบของภัยธรรมชาติในที่สุดนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าเราไม่สามารถคาดคะเนได้เลยครับ ว่าปัญหาที่เราจะต้องแบกรับหลังจากนี้เนี่ยมันจะหนักหนาแค่ไหน แต่สมมุติเราลองคิดในมุมกลับกัน ถ้าปัญหาบนโลกเราเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบแค่มนุษย์เราอย่างเดียวล่ะ แต่มันดันส่งผลกระทบถึงใครบางคนที่กำลังเฝ้ามองเราอยู่ด้วยล่ะ แบบถ้ามีอารยธรรมที่ทรงภูมิปัญญากำลังแอบดูเราอยู่ และพิจารณาโลกเราอยู่ว่ามนุษย์เราเนี่ยควรจะสมควรอยู่บนโลกนี้ต่อไปหรือไม่ และถ้าพวกเขามองว่ามนุษย์เราอ่ะไม่ควรอยู่บนโลกนี้ต่อไป พวกเราจะต้องเจอกับอะไรบ้าง และนี่คือเรื่องราวจากหนังเรื่อง The Day the Earth Stood Still ในปี 2008 หรือวันพิฆาตสะกดโลกที่จะแสดงให้เห็นว่าหากเราทำลายโลกไปมากกว่านี้ เผ่าพันธุ์ที่ทรงภูมิปัญญาเขาจะทำอะไรกับเราบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมสปอยให้ฟังกันครับ เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันนะฮะ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเป็นคนแรกๆด้วยแล้วกันนะครับ ย้อนความกลับไปในปี 1928 ได้มีชายนักปีนเขาคนหนึ่งกำลังตั้งแคมป์อยู่ในเทือกเขากาลาโคแลมประเทศอินเดียอยู่ แล้วจู่ๆทันใดนั้นเองก็ได้มีก้อนแสงประหลาดคล้ายกับอุกกาบาตเนี่ยลอยตกลงมาจากฟากฟ้า ก่อนที่สิ่งนั้นจะตกมาอยู่ใกล้กับจุดที่คนคนนี้เขาตั้งแคมป์อยู่เข้า ซึ่งพอเขาเห็นแบบนั้นเนี่ยเขาเลยลองเดินไปดู แล้วเขาก็พบว่ามันไม่ใช่ก้อนอุกกาบาตแต่มันดันเป็นวัตถุประหลาดทรงกลมที่มีแสงแวววาวอยู่ข้างในครับ และด้วยความสงสัยของชายคนนี้ เขาเลยลองเอาที่เจาะน้ำแข็งเนี่ยทุบไปที่วัตถุนั่นเข้า และเมื่อกรอบภายนอกของมันแตกออก เขาก็ได้เห็นว่าสิ่งที่อยู่ภายในทรงกลมนั้น มันเหมือนกับเป็นอะไรบางอย่างที่กำลังส่องแสงและเคลื่อนไหวอยู่ครับ และทันใดนั้นเอง แสงที่ว่านั่นมันก็จ้าขึ้นมาจนทำให้ชายนักปีนเขาคนนั้นสลบไปเลยฮะและหลังจากนั้นเวลาเนี่ยก็ล่วงเลยผ่านไปสักพัก ชายปีนเขาคนนั้นก็ได้สติตื่นขึ้นมา แล้วเขาก็พบว่าวัตถุทรงกลมประหลาดนั่นมันได้หายไปแล้วครับ ตัดภาพมาในปีปัจจุบัน ดร.เฮเลนเบนสัน อาจารย์และนักวิทยาศาสตร์ด้านชีววิทยาทางอวกาศที่กำลังนั่งทำงานอยู่ในบ้านเนี่ยจู่ๆโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น และพอเธอเนี่ยไปรับสายปรากฏว่าปลายสายเนี่ยมันไม่ได้มาจากคนทั่วไป แต่มันดันเป็นสายด่วนจากทางรัฐบาลที่ได้บอกกับเธอประมาณว่า คุณถูกเรียกตัวด่วน มันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถอธิบายได้ กรุณาเตรียมตัวภายใน 10 นาที เรากำลังจะไปรับคุณ เฮเลนที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็อึ้งไปสักพักเลยฮะและคิดว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้คิดอะไรต่อรถของหน่วยงานรัฐก็มาถึงหน้าบ้านของเธอแล้วครับพร้อมกับได้มีชายใส่สูทคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอพร้อมกับบอกเธอว่าให้เดินทางไปกับเขาเดี๋ยวนี้เลยเฮเลนเนี่ยไม่สามารถปฏิเสธคำสั่งนี้ได้เธอเลยได้ฝากเจคอบลูกของเธอไว้กับเพื่อนบ้านแล้วก็ได้ขึ้นรถพร้อมกับชายใส่สูทคนนี้ไปทันทีเลย หลังจากนั้นรถที่มารับเธอก็ได้พาเธอไปยังเฮลิคอปเตอร์ที่มีเพื่อนๆนักวิทยาศาสตร์คนอื่นเนี่ยนั่งอยู่กันเต็มไปหมดเลยครับซึ่งเธอก็รู้ได้เลยว่าเหตุการณ์ที่เธอจะต้องไปเจอเนี่ยมันจะต้องเป็นเหตุการณ์ระดับชาติแน่ๆเพราะการที่นักวิทยาศาสตร์จะถูกเรียกรวมตัวมามากขนาดนี้เนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยและหลังจากที่เธอเนี่ยได้ขึ้นฮอมาได้สักพักหนึ่งแล้วเครื่องก็ได้บินมาจอดยังโรงเรียนเตรียมทหารแห่งหนึ่งเข้าซึ่งตอนนี้เนี่ยโรงเรียนแห่งนี้ก็ได้กลายแปรเปลี่ยนมาเป็นฐานปฏิบัติการลับของรัฐบาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่สถานที่แห่งนี้เนี่ยเต็มไปด้วยนักวิทยาศาสตร์ระดับสูงจากทั่วประเทศที่ถูกเรียกมาเลยทุกคนเนี่ยต่างมีสีหน้าที่เคร่งเครียดเหมือนกับว่ากำลังเจอปัญหาใหญ่บางอย่างอยู่หลังจากนั้นที่จอมอนิเตอร์ขนาดใหญ่ก็ได้โชว์ข้อมูลจากดาวเทียมที่เผยเห็นถึงบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เฮเลนต้องทึ่งเข้าพระเจ้านี่มันอะไรกันเนี่ยบนจอเราจะเห็นได้เลยว่ามีวัตถุขนาดมหึมากำลังเคลื่อนที่เข้ามาหาโลกด้วยความเร็วสูงซึ่งจากการคำนวณเนี่ยมันน่าจะเข้าปะทะกับโลกอีกใน 78 นาทีข้างหน้าและถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆโลกของเราจะไม่เหลือซากเลยครับซึ่งเขาเนี่ยก็ต้องมาระดมหัวระดมสมองกันเนาะว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไงดีแต่ในขณะที่เขากำลังคิดวิธีการอยู่นั้นในขณะเดียวกันทางทหารเนี่ยเขาก็ต้องมีมาตรการในการรับมือเหตุการณ์ตรงนี้เฉพาะหน้าด้วยซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้เตรียมอาวุธเผื่อที่จะเกิดกรณีฉุกเฉินไว้แล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งอาวุธติดจรวดระเบิดหรือมิสไซล์เผื่อหวังว่าจะใช้สิ่งเหล่านี้ในการหยุดยั้งวัตถุนั้นไม่ให้พุ่งชนกับโลกแต่ทว่าพอถึงเวลาจริงอาวุธเหล่านี้มันกลับใช้ไม่ได้เฉยเลยฮะและตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ฉุกเฉินก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วเพราะเหลือเวลาอีกเพียงแค่1นาทีเท่านั้นที่วัตถุนั้นจะพุ่งชนโลกแล้วครับและ 5 4 3 2 1 ทุกอย่างเงียบไปราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปรากฏว่าวัตถุประหลาดนั่นได้ชะลอความเร็วลง และไม่ได้พุ่งชนกับโลก พร้อมกับเจ้าวัตถุประหลาดนั่นเนี่ยก็ค่อยๆ เคลื่อนตัวลงมาจอดยังสวนสาธารณะที่อยู่ใกล้กับจุดที่พวกเฮเลนอยู่ด้วย ซึ่งหลังจากที่เจ้าวัตถุประหลาดนั่นลงจอดเสร็จ ทหารพร้อมกับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ได้ลงไปปิดล้อมพื้นที่ทันที และในขณะที่ทุกอย่างกำลังอยู่ในความสงบท่ามกลางพื้นที่ที่รายล้อมไปด้วยทหารอยู่นั้น จู่ๆมันก็ได้มีสิ่งมีชีวิตประหลาดเดินออกมาจากวัตถุปริศนานั่น ซึ่งมันดูเหมือนกับมนุษย์มาก แต่มันไม่ใช่มนุษย์แน่ๆครับ เฮเลนที่แบบนั้นเนี่ยเลยลองเดินเข้าไปหามันเพื่อหวังว่าจะสื่อสารกับมันเข้า ซึ่งดูเหมือนว่าฝั่งนั้นเนี่ยก็ต้องการจะสื่อสารกับเฮเลนด้วย แต่ว่า จู่ๆมันก็ได้มีทหารนายหนึ่งยิงปืนใส่สิ่งมีชีวิตประหลาดนั่นเข้า จนทำให้มันเนี่ยล้มลงไปเลย หลังจากนั้นมันก็ได้มีหุ่นยนต์ขนาดมหึมาสูงเกือบ30 ฟุตเนี่ยปรากฏตัวออกมาจากทรงกลมประหลาดนั่น หลังจากนั้นหุ่นยนต์ประหลาดนั่นมันก็ได้ปล่อยคลื่นเสียงทำให้อาวุธและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ไม่สามารถใช้การได้ และตอนนี้ดูเหมือนว่าทุกคนจะไม่มีทางสู้เจ้าหุ่นนั่นได้แล้วด้วย และเฮเลนเนี่ยก็กำลังตกเป็นเป้าหมายของมันไปแล้ว แต่เจ้าหุ่นนั่นมันก็ได้ถูกมนุษย์ต่างดาวที่โดนยิงเนี่ยสั่งให้หยุดและเจ้าหุ่นนั้นมันก็ได้หยุดทำงานไปในที่สุดนั่นเองครับและตอนนี้ดูเหมือนว่าเหตุการณ์เนี่ยจะกลับมาสงบอีกครั้งหนึ่งหลายๆคนเนี่ยยังไม่เข้าใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ แต่ก็พอเดากันได้แล้วครับว่ามนุษย์ต่างดาวที่ถูกยิงเนี่ยน่าจะมาแบบเป็นมิตร ฉะนั้นพวกเขาเนี่ยเลยเลือกที่จะนำร่างของมนุษย์ต่างดาวนี้ไปรักษา ซึ่งหลังจากที่ทางทีมเนี่ยได้นำร่างของมนุษย์ต่างดาวตัวนี้ไปรักษาแล้ว เขาก็พบว่ามันน่ะกำลังจะลอกคราบ พวกเขาดิแบบนั้นเลยทำการรักษาไปด้วย และช่วยมันลอกคราบไปด้วยเลยครับและสิ่งที่โผล่ออกมาหลังจากคราบนั้นก็คือ พวกมันมีความคล้ายคลึงกับมนุษย์มากๆ มีทั้งระบบเลือดและก็ระบบประสาทเลย แต่ยังไม่ทันที่จะตรวจสอบต่อมนุษย์ต่างดาวนั่นก็ได้ฟื้นขึ้นมา พร้อมกับพูดกับทุกคนในห้องว่า เขาชื่อคาทู เขาคือผู้ส่งสารและเป็นตัวแทนจากกลุ่มอารยธรรมแห่งจักรวาล เขามาเพื่อปกป้องโลก ซึ่งคนในห้องเนี่ยเขาก็งงเลยครับว่าเขาพูดถึงอะไร แต่ในห้องนั้นเนี่ยมันก็มีคนคนหนึ่งครับที่เหมือนกับเป็นรัฐมนตรีพูดสวนคาตูกลับมาเลยว่า คุณมาจากไหน แล้วคุณต้องการอะไร คุณต้องการปกป้องโลกจากอะไร คาทูเนี่ยเขาไม่ตอบคำถามรัฐมนตรีคนนั้น ซึ่งรัฐมนตรีคนนี้เนี่ยเขาก็ถามแบบนี้อยู่หลายรอบเลย แต่คาทูเขาก็ยังเงียบเหมือนเดิมครับ สุดท้ายรัฐมนตรีคนนี้ทนไม่ไหวฮะ เลยสั่งให้ทีมนักวิทยาศาสตร์เนี่ยฉีดยาสลบใส่เขาทันที และเขาก็จะนำตัวคาทูไปสอบสวนด้วยเครื่องจับเท็จอีกครั้ง แต่ตัวนักวิทยาศาสตร์ไม่มีใครเห็นด้วยกับการกระทำในครั้งนี้เลย เพราะว่าเขามองว่าการกระทำนี้เนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงมากกับผู้ที่มีอารยธรรมที่มาจากนอกโลก ซึ่งการกระทำแบบนี้มันเป็นการไม่ให้เกียรติ และก็อาจจะก่อเกิดความบาดหมางจนอาจจะกลายเป็นสงครามไปเลยก็เป็นได้ แต่รัฐมนตรีคนนี้เขาก็ไม่ฟังครับพร้อมกับได้หันมาสั่งให้ดรเฮเลนเนี่ยทำหน้าที่นี้แทนนักวิทยาศาสตร์คนอื่นทันที ซึ่งเฮเลนเนี่ยเธอก็ปฏิเสธไม่ได้ครับถึงแม้ว่า ลึกๆในใจของเธอจะคิดเหมือนนักวิทยาศาสตร์คนอื่นก็ตามและตอนนี้เธอก็ได้รับยาสลบมาจากเจ้าหน้าที่คนหนึ่งแล้วแต่ด้วยความเห็นต่างของเธอครับเธอเลยได้ทำการสลับยาสลบกับน้ำเกลือแล้วก็ได้ฉีดให้กับมนุษย์ต่างดาวตัวนั้นเข้าและมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับตัวของเขาเลยแต่ทางการเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้ฮะแล้วก็ยังดันทุลังที่จะนำตัวคาทูเนี่ยไปสอบสวนต่อและนั่นยิ่งทำให้คาทูเนี่ยเริ่มไม่โอเคกับสิ่งที่เขาทำแล้วคาทูเลยได้ใช้พลังจิตเข้าแทรกแซงความคิดของคนที่กำลังสอบสวนเขาอยู่พร้อมกับตรวจเช็คจำนวนของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดในบริเวณรอบๆนั้นหลังจากนั้นคาทูก็ได้ใช้พลังจิตอีกรอบในการสร้างคลื่นรบกวนจนทำให้เขาเนี่ยสามารถหนีรอดออกมาได้นั่นเองครับ หลังจากนั้นผ่านไปไม่นานครับรัฐก็รู้ตัวแล้วว่าคาทูเนี่ยสามารถหลบหนีออกมาได้ก็เลยได้มีคำสั่งให้ออกตามหาเขาทันทีซึ่งในตอนนี้ดูเหมือนว่าคาทูเนี่ยเขาจะหนีมาจนถึงสถานีรถไฟแห่งหนึ่งเข้าแล้วและเขาเนี่ยก็ได้หยุดลงที่สถานีรถไฟแห่งนี้เพื่อตรวจเช็คสภาพบาดแผลที่โดนยิงว่าเป็นยังไงบ้างแต่ทว่าอาการบาดเจ็บของเขาเนี่ยมันก็ได้กำเริบขึ้นมาจนทำให้เขาสลบไปและตอนนี้ภาพก็ตัดมาที่เฮเลนครับเธอเนี่ยก็ได้กลับมาใช้ชีวิตที่บ้านแบบเป็นปกติแล้วแต่มันก็แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับเพราะโทรศัพท์ของเธอมันก็ดังขึ้นเหมือนกับต้นคลิปอีกแล้วแต่คนที่โทรมาในรอบนี้เนี่ยไม่ใช่รัฐบาลครับแต่กลับกลายเป็นชายปริศนาที่บอกกับเธอว่าเขาเป็นคนไข้ของเธอและเขาอยู่ที่สถานีรถไฟแห่งหนึ่งซึ่งเฮเลนที่ได้แบบนั้นเขาก็รู้ได้เลยว่าชายคนที่โทรมาเนี่ยต้องเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ชื่อว่าคาตูอย่างแน่นอนเธอเลยรีบออกไปหาเขาทันทีเลยและเมื่อเฮเลนได้พบกับคาทูเข้าเธอก็รีบพาเขาขึ้นรถและออกมาจากสถานที่นั้นทันทีเพราะตอนนี้ทหารเนี่ยได้กระจายตัวค้นหาเขารอบเมืองแล้วซึ่งคาทูพอขึ้นรถมาแล้วเขาก็ต้องการความช่วยเหลือจากเฮเลนเลยและดูเหมือนว่าเฮเลนเนี่ยจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องการอยู่ด้วยโดยสิ่งนั้นเนี่ยมันก็คือเศษตัวอย่างเมือกที่เขาลอกคราบมาจากร่างกายของเขานั่นเองเธอเลยได้มอบมันให้กับคาทูคาทูที่ได้รับมาเลยเอาเจ้าสิ่งนี้ไปทาที่แผลที่โดนยิงเข้าซึ่งแผลนั้นน่ะมันก็ได้หายไปเองเฉยเลยครับซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้นะฮะว่ามันคืออะไรแต่มันก็น่าจะเป็นเซลล์ในการรักษาอะไรสักอย่างนั่นแหละทีนี้ภาพก็ตัดมาที่ทางฝั่งของทางการซึ่งตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็ยังหาคาตูไม่เจอนะและดูเหมือนว่าพวกทหารเนี่ยก็มีทีท่าที่อยากจะทำลายเจ้าหุ่นปริศนาที่ออกมาจากวัตถุปริศนานั่นด้วยซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ทำทุกวิถีทางเลยครับทั้งยิงกระสุนยิงจรวดหรือยิง missile ใส่แต่มันก็ไม่เป็นผลเลยครับเพราะเจ้าหุ่นตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับมีกลไกป้องกันตัวเองอยู่คือมันได้ปล่อยคลื่นแทรกแซงออกมาแล้วก็ควบคุมให้อาวุธใช้การไม่ได้แล้วก็ยังมีการแทรกแซงเครื่องบินทั้งหมดในบริเวณนั้นเนี่ยคือหม่งโลกทุกลำอีกด้วยครับและหลังจากที่มันสั่งการอะไรเสร็จไปที่เรียบร้อยหุ่นมันก็กลับมาสงบอีกครั้งหนึ่งฮะและดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเวลาก็ล่วงเลยมาถึงช่วงเวลาค่ำแล้วคาตูกับเฮเลนเนี่ยก็ได้ขับรถมาได้สักพักจนมาถึงปั๊มที่มีแมคโดนัลล์แห่งหนึ่งเข้าพวกเขาก็เลยได้คุยกันพร้อมกับสอบถามกันประมาณว่าพวกคุณมาทำอะไรมีจุดประสงค์อะไรกันแน่คาตูเขาก็ยังตอบเหมือนเดิมครับว่าพวกเขาเดินทางมาเพื่อช่วยโลกเฮเลนเนี่ยก็เลยถามกลับไปว่าช่วยโลกจากอะไรปรากฏว่าคาตูฮะไม่ตอบครับและเขาก็ได้เดินลงจากรถไป ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะเดินไปหาชายแก่คนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆเข้า และทั้งคู่เนี่ยก็ได้คุยกันแล้วก็เดินเข้าไปคุยกันต่อในแมคโดนัลล์และสิ่งที่ทั้งคู่คุยกันในแมคโดนัลล์นั้นก็จับใจความได้ประมาณว่าคาทูเนี่ยไม่ต้องการให้ชายแก่คนนี้อยู่บนโลก เพราะเขาจะตาย แต่ชายแก่คนนี้เขากลับบอกว่าเขารู้แต่เขาไม่สามารถออกไปจากโลกใบนี้ได้แล้ว เพราะที่เนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นบ้านของเขาไปแล้ว ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะรู้ได้แล้วครับว่าทั้งคาทูและชายคนนี้ไม่ใช่มนุษย์ทั่วไปแต่เป็นมนุษย์ต่างดาวจากนอกโลก แต่ถ้าจะถามว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้ชายแก่หรือว่ามนุษย์ต่างดาวคนนี้ไม่ออกไปจากโลก อันนี้จากที่ผมไปดูมานะเหมือนกับชายแก่คนนี้เขาจะบอกมาประมาณว่าตอนแรกอ่ะคือเขามาที่โลกเนี้ยเพราะคิดว่าโลกมันป่าเถื่อนเขาก็จะมาจัดการโลกแบบที่คาทูเขาจะมาทำมาแหละ แต่กลายเป็นว่าพอเขามาเจอจริงๆอ่ะโลกกลับสงบสุขกว่าที่คิด และเขาต้องการจะใช้บั้นปลายชีวิตอยู่บนโลกแห่งนี้ เขาเลยไม่เลือกที่จะออกไปจากโลกใบนี้ และไม่ทำลายมนุษย์นั่นเองครับคาทูที่ได้ยินแบบนั้นครับเขาก็เงียบแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรต่อนะ และตอนนี้ภาพก็ได้ตัดมายังสวนสาธารณะแห่งหนึ่งที่มีหุ่นยนต์ของคาตูได้ยืนนิ่งอยู่ ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยทางการทหารจะสามารถจับกุมหุ่นยนต์ตัวนั้น และเคลื่อนย้ายมันมายังห้องทดลองของพวกเขาได้สำเร็จแล้ว แต่ในเวลาเดียวกันคาทูและเฮเลนเนี่ยก็ได้เคลื่อนตัวเองมายังป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้พบกับวัตถุประหลาดทรงกลมอีกลูกหนึ่งคาทูเนี่ยได้นำมันขึ้นมา และหนังเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นว่าไอ้วัตถุทรงกลมประหลาดเนี่ยคือมันไม่ได้มีแค่ลูกหรือ2ลูกนะ แต่มันมีอยู่ทั่วโลกเลย แต่ถามว่ามันมาได้ยังไงและมันมาเพื่ออะไรตอนนี้มันก็ยังไม่ได้บอกอยู่ดี แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นเลยก็คือ หลังจากที่คาทูเนี่ยได้เจอไอ้ก้อนกลมๆลูกที่2ปุ๊บปรากฏว่าไอ้ลูกเนี้ยแล้วก็ลูกอื่นๆที่อยู่บนโลกอ่ะมันก็ค่อยๆลอยขึ้นฟ้า แล้วก็จากโลกของเราไปหมดเลยครับ ยกเว้นแต่ลูกลูกเดียวที่มาพร้อมกับคาทูที่อยู่ที่สวนสาธารณะมันยังไม่ไปจากโลก ซึ่งตรงเนี้ยมันก็ได้ยิ่งสร้างความสงสัยกับเฮเลนไปใหญ่เลยครับว่าสรุปแล้วพวกคาทูเนี่ยเขามาทำอะไรที่โลกกันแน่และเขาต้องการอะไร และตอนนี้เนี่ยคาทูเขาก็ได้ยอมตอบแล้วครับว่าเขามาทำอะไร ซึ่งคำตอบนั้นมันก็ทำให้เฮเลนเนี่ยทึ่งไปเลย เพราะคาทูเนี่ยได้ตอบมาว่าเขามาเพื่อปกป้องโลกจากมนุษย์ เพราะมนุษย์เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำลายสมดุลโลกมานานแล้ว เขาเลยจำเป็นต้องมาทำลายเพื่อให้โลกกลับมาสมดุลอีกครั้ง เฮเลนที่ได้แบบนั้นเลยพยายามคุยให้คาทูได้หยุดเพราะโลกเนี่ยก็ไม่ได้มีแต่มนุษย์ที่จ้องจะทำลายเสมอไป แต่มันยังมีมนุษย์อีกหลายคนที่กำลังช่วยกันฟื้นฟูโลกอยู่ แต่คาทูเนี่ยเขาก็ยังยืนยันคำเดิมว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะพวกเขาเฝ้ารอและดูมนุษย์มานานมากๆแล้ว แต่มันก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย พวกเขาเลยจำเป็นต้องแก้ไขในสิ่งที่มนุษย์ทำผิดพลาดเอาไว้ เพื่อให้โลกเนี่ยถูก reset ซึ่งเฮเลนเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยอยู่ดีแหละ ทั้งคู่ก็คุยกันอยู่สักพักใหญ่ๆเลยครับ แต่ยังไม่ทันที่ทั้งคู่จะคุยกันจบ จู่ๆก็ได้มีตำรวจท่านหนึ่งครับขับรถมาเจอคาตูเข้า และต้องการที่จะจับตัวเขาไป แต่คาทูเนี่ยได้ปฏิเสธ แล้วก็เผลอป้องกันตัวด้วยการเลื่อนรถไปชนตำรวจเข้า แต่การชนครั้งนั้นน่ะแม่งก็ทำให้ตำรวจตายเฉยเลยครับ คาทูที่ไม่ได้ตั้งใจเนี่ยเลยทำการชุบชีวิตให้ตำรวจนายนั้นขึ้นมา ซึ่งเฮเลนที่แบบนั้นเนี่ยเลยได้ตั้งคำถามกับคาทูขึ้นไปว่า ในเมื่อคุณต้องการจะฆ่าพวกเราทุกคนทำไมต้องช่วยชีวิตตำรวจนายนี้ด้วย คาทูก็เลยตอบไปว่าเขาเป็นเพียงคนที่ไม่ได้เข้าใจเรื่องราวเรื่องนี้ทั้งหมดเขาเลยไม่ได้ผิดอะไร เฮเลนที่ได้ยินแบบนั้นครับเขาก็เลยรู้สึกย้อนแย้งกันไปใหญ่เลยว่าสรุปแล้วคาทูมันรู้สึกยังไงกันแน่ แล้วก็ขอร้องให้คาทูเนี่ยคิดทบทวนอีกครั้ง คาทูเลยได้บอกไปว่า คือเขาอะพยายามจะพูดกับผู้นำของคุณแล้ว แต่ผู้นำของคุณอะไม่ฟังอะไรเลย เฮเลนเลยได้สวนไปทันทีเลยว่า คนที่คุณคุยด้วยไม่ใช่ผู้นำแต่ถ้าคุณอยากคุยกับผู้นำอะเดี๋ยวเขาจะพาไปเจอผู้นำตัวจริงเอง ซึ่งหลังจากนั้นครับเฮเลนเนี่ยก็ได้พาคาทูมาเจอกับคนคนหนึ่งเข้า โดยที่คนคนนี้นะครับก็ไม่ใช่คนจากรัฐ หรือว่าประธานาธิบดีแต่อย่างใด แต่คนคนนี้คือเพื่อนนักวิทยาศาสตร์ของเธอที่ชื่อว่าคาวนั่นเองครับ ซึ่งคาวเนี่ยก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมให้คาทูเนี่ยหยุดสิ่งที่เขาทำเหมือนกับเฮเลนบอกเลยนะ แต่คาทูเนี่ยเขายังตอบมาทรงเดิมเลยครับว่าปัญหามันเกิดมาจากมนุษย์ที่ขาดจิตสำนึกในการเปลี่ยนแปลงโลก แต่คาวเนี่ยก็สวนกลับไปทันทีเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ไหนก็แล้วแต่พอถึงจุดที่มันวิกฤตจริงๆอ่ะเผ่าพันธุ์เหล่านั้นอ่ะจะค่อยเปลี่ยนจิตสำนึกให้ดีขึ้นมาเอง ซึ่งคาทูที่ได้ยินแบบนั้นครับเขาก็รู้สึกว่าเหมือนเห็นภาพของเผ่าพันธุ์ตัวเองในอดีต ที่เคยทำผิดพลาดมาเหมือนกันไม่ต่างกับมนุษย์เลย และตอนนี้เนี่ยเขาก็เริ่มมีความคิดที่ว่ามนุษย์อาจจะเปลี่ยนแปลงได้แบบเผ่าพันธุ์แล้วขึ้นมาก็เป็นได้ แต่ยังไม่ทันที่พวกเขาจะคุยกันต่อเลย จู่ๆก็ได้มีฮอ3ลำครับบินมายังบ้านของคาวเฮเลนคาทูและก็เจคอบที่เห็นแบบนั้นเนี่ยเลยต้องหนีจากบ้านของคาวไปที่ป่าทันที และในตอนนี้นะครับเราก็จะได้รู้เลยว่าคนที่แจ้งเรื่องราวไปยังทางการ ให้มาจับคาทูเนี่ยก็คือเจคอบลูกสาวของเฮเลนนั่นเอง ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็คุยกันอยู่สักพักใหญ่ๆเลยครับแต่ก็ไม่ทันที่ทั้งคู่จะคุยกันจบจู่ๆก็มีทหารนายหนึ่งโรยตัวมาจากฮอฮะจับตัวเฮเลนขึ้นไป หลังจากนั้นฮออีก2ลำที่เหลือก็ได้เจอกับคาทูเข้า แล้วก็เตรียมที่จะยิงอาวุธใส่คาทูแล้ว แต่มันก็ไม่เป็นผลครับ เพราะคาทูเนี่ยเขาก็ได้ใช้พลังจิตแทรกแซงจนทำให้ฮอเนี่ยเกิดความขัดข้องแล้วก็ชนกันเอง ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้รอดจากการไล่ล่าครั้งนี้ไปได้ แต่เฮเลนเนี่ยก็ดันถูกจับตัวไปซะแล้ว เจคอบลูกของเฮเลนเนี่ยเลยจำเป็นต้องร่วมเดินทางไปกับคาทูเพื่อไปตามหาแม่ของเขานั่นเองครับ และตอนนี้ดูเหมือนว่าเฮเลนจะถูกจับตัวมายังฐานทัพลับของกองทัพแล้ว และเธอเนี่ยก็ได้พบกับรัฐมนตรีคนดีคนเดิมที่ได้สั่งให้เธอเนี่ยฉีดยาสลบใส่คาตูเข้าในตอนแรก ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็มีปากเสียงกันเล็กน้อยครับประมาณว่าเฮเลนเนี่ยอยากให้รัฐมนตรีคนนี้หยุดการกระทำบ้าๆนี่แล้วเลือกที่จะไปเจรจากับคาทูแทน แต่รัฐมนตรีเนี่ยก็หัวรั้นครับแล้วก็ตอบกับเฮเลนไปว่าพวกเขาอะสามารถจัดการเรื่องนี้ได้ทุกอย่าง หลังจากนั้นเฮเลนก็โดนจับตัวไปขังทันที และภาพเนี่ยก็ได้ตัดมายังห้องทดลองแห่งหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยทางทหารน่ะได้โยกหุ่นของคาตัวมาไว้ที่นี่แล้ว ซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขาอะพยายามจะเจาะเข้าไปยังเกราะของหุ่นตัวนี้ แล้วหวังว่าจะทำลายหุ่นตัวนี้เข้า แต่จู่ๆในขณะที่พวกเขากำลังเจาะเกราะเข้าไปอยู่เนี่ยมันก็ได้มีแมลงประหลาดโผล่ขึ้นมาภายในหุ่นยนต์ตัวนั้น และแมลงพวกนั้นมันก็แยกร่างจาก1ตัวเป็น2ตัว2ตัวเป็น4ตัว แล้วก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น หลังจากนั้นหุ่นตัวนั้นก็ได้กลายเป็นแมลงขนาดเล็กนี้ทั้งหมดเลย แล้วแมลงพวกนี้ก็กัดกินทุกอย่างไม่เว้นแม้กระทั่งห้องทดลองนั้นจนหมดเลยครับ และในเวลานี้แมลงเหล่านี้ก็ได้หลุดรอดออกมาจากห้องวิจัยนั่นแล้ว และทางรัฐมนตรีก็ได้รู้เรื่องแล้วด้วย หลังจากนั้นเธอก็ได้เดินทางมาหาเฮเลนที่ถูกขังอยู่ พร้อมกับบอกเธอว่าเธอเนี่ยควบคุมมันไม่ได้แล้ว และต้องการให้เฮเลนเนี่ยไปเจรจากับคาทูทันที ซึ่งเฮเลนครับเขาก็ไม่ปฏิเสธครับแต่ว่าในเวลาเดียวกันเนี่ยภาพก็ตัดมาที่คาทูที่อยู่กับเจคอบที่ทั้งคู่ตอนนี้เนี่ยได้เดินทางมาที่สุสานแห่งหนึ่งเข้าโดยสุสานแห่งนี้เนี่ยจะมีหลุมศพของพ่อเจคอบอยู่ครับแล้วเจคอบเนี่ยก็ได้อ้อนวอนให้คาทูเนี่ยฟื้นคืนชีพพ่อของเขาให้หน่อยแต่คาทูเขาก็ปฏิเสธครับแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่สามารถทำได้ซึ่งเจคอบที่นี่แบบนั้นครับเขาก็เสียใจเป็นอย่างมากเพราะเขาเนี่ยรักพ่อของเขาจริงๆทันใดนั้นเองครับเฮเลนก็ได้มาเจอทั้งคู่เข้าแล้วก็ได้วิ่งเข้าไปสวมกอดลูกเขาทันทีและในเหตุการณ์นี้ครับก็เริ่มทำให้คาทูเนี่ยเริ่มเล็งเห็นแล้วว่ามนุษย์อ่ะก็อาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิดและมันก็อาจจะเป็นแบบที่คาวอ่ะพูดไปก็ได้ว่ามนุษย์เราจะเริ่มคิดเปลี่ยนแปลงก็เมื่อถึงตอนวิกฤตจริงๆแต่ยังไม่ทันที่ทั้งหมดจะได้คุยกันครับจู่ๆแมลงที่ว่านั่นมันก็ได้บินมายังจุดที่พวกเขาอยู่แล้วเฮเลนที่แบบนั้นเลยหันไปบอกคาทูว่าให้โอกาสพวกเราอีกสักครั้งช่วยหยุดพวกมันทีคาทูเลยบอกไปว่าเขาจะพยายามหยุดพวกมันดูแล้วกันหลังจากนั้นทั้งหมดฮะเลยได้ขับรถไปยังวัตถุทรงกลมที่คาทูได้ออกมาต่อเลยแต่ในขณะที่รถกำลังจะเคลื่อนที่ไปที่วัตถุทรงกลมนั่นจู่ๆมันก็ได้มีระเบิดพวยพุ่งมาจากพื้นดินที่อยู่รอบๆนั่นเข้าซึ่งระเบิดที่ว่านั่นน่ะมันคือระเบิดที่ทหารได้ติดตั้งไว้ตั้งแต่เจอวัตถุทรงกลมนี้แล้วและนั่นเลยทำให้หนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่มาพร้อมกับเฮเลนเนี่ยเสียชีวิตคาที่ไป1คนเลยครับและตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่3คนเท่านั้นซึ่งทั้ง3คนนี้เนี่ยก็พยายามที่จะวิ่งไปที่วัตถุทรงกลมนั่นแต่ด้วยจำนวนแมลงที่มันมีมากเกินไปเลยทำให้ทั้ง3คนไม่สามารถฝ่าฟันเข้าไปได้พวกเขาเลยได้วิ่งไปหลบฝูงแมลงที่ใต้สะพานแทนและดูเหมือนว่าตอนนี้เจคอบและเฮเลนเนี่ยจะโดนแมลงแฝงเข้าไปในร่างกายแล้วซึ่งคาทูที่แบบนั้นเนี่ยเลยบอกไปว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานเฮเลนที่แบบนั้นเลยขอร้องคาทูไปเลยว่าช่วยชีวิตหน่อยแต่ไม่ต้องช่วยเขานะช่วยแค่เจคอบลูกของเขาคนเดียวก็พอคาทูที่แบบนั้นเลยยิ่งเข้าใจไปใหญ่เลยครับว่ามนุษย์เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้วจริงๆเขาเลยตัดสินใจช่วยทั้งคู่เอาไว้และได้ทำการฝ่าฝูงแมลงนั้นออกไปจนสามารถไปแตะวัตถุประหลาดนั่นเข้าจนได้หลังจากนั้นแมลงทั้งหมดก็ได้ตายลงไปแล้ววัตถุนั้นก็ค่อยๆลอยขึ้นไปบนฟ้าพร้อมกับตัดพลังงานไฟฟ้าทั้งหมดบนโลกไปเพื่อหวังว่ามนุษย์เนี่ยจะได้ reset ตัวเองและเปลี่ยนแปลงตัวเองได้หลังจากนั้นวัตถุทรงกลมนั่นก็จากโลกนี้ไปในที่สุดและหนังก็ตัดจบเลยนั่นเองครับ และนี่นะครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ The Day the Earth Stood Still หรือวันพิฆาตสะกดโลกนั่นเองครับ ส่วนตัวผมบอกเลยว่าหลังจากที่ผมไปดูมาก่อนสปอยเนี่ย เอาจริงๆ ผมก็ชอบนะ เพราะว่าหนังเรื่องนี้มันแอบแฝงข้อคิดอะไรหลายๆอย่างไว้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องโลกร้อนเรื่องการรักทรัพยากรโลกคือเอาง่ายๆมันเป็นผลกับมนุษย์เราทั้งหมดเลยอะแล้วเรื่องราวนี้เนี่ยมันมีการเชื่อมโยงไปยังเรื่องของมนุษย์ต่างดาวนอกโลกอีกด้วย ผมเลยรู้สึกว่ามันก็ทำออกมาค่อนข้างดีเลยแหละ แต่ถ้าใครฟังสปอยแล้วอยากจะไปดูเรื่องเต็มๆ ก็ลองไป search หาดูในอินเทอร์เน็ตได้สำหรับ The Day the Earth Stood Still วันพิฆาตสะกดโลกนะครับ เอาเป็นว่า รักกันชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย และถ้าเกิดใครอยากให้ผมสปอยหนังอะไร หรือว่าอยากให้ผมลองสรุปหนังอะไรมาให้ฟังอีกก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกมาได้เช่นกันนะครับเอาเป็นว่าในวันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาในไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามนะวันนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ